สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กับเช้าวันพฤหัสที่สดใส แล้วก็ลมเย็นอากาศดีแบบนี้นะคะ ใครรู้สึกบ้างว่าวันนี้แบบ เฮ้ย ตื่นมาแล้วอากาศมันดี เฮ้ย ลมมันเย็น เฮ้ย มันสดใส ใครมีความรู้สึกแบบนี้บ้าง เย่คนแรกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาครั้งแรกนะคะ ทักทายกันนะคะ ถ้ายังไม่เคยแนะนำชื่อเล่นให้กวางนะคะ แนะนำชื่อเล่นให้กวางหน่อยนะ กวางอยากรู้จักทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่แบบติดตามกวางทุกเช้าเลย ทุก 10 โมงเช้าวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะมาพูดกันในเรื่องของความสุขค่ะ คือจริงๆอ่ะสิ่งเนี้ย มันคือการทำงานนะกับชีวิตนะ มันคือวิชาชีวิตในเรื่องของความสุข เพราะฉะนั้นกวางรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำหรับทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเด็ก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยทำงานวัยรุ่น หรือว่าวัยไหนก็ตาม ถ้าคุณเข้าใจวิชาชีวิตในเรื่องของความสุข ทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆปัญหา ทุกๆเรื่องที่มัน เข้ามาในชีวิตบางทีเรากะเกณฑ์ไม่ได้ มันอาจจะเป็นปัญหาที่อยู่ๆมันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีวิชาชีวิตแล้วคุณมีภูมิคุ้มกันตรงนี้กวางรับรองว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ มาฟังครั้งแรกค่ะ คุณอิง คุณเก๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ใครมาครั้งแรก วันนี้ขอให้ตัวเองให้คะแนนความสุขของตัวเองสักนิดหนึ่ง ลองให้คะแนนความสุขของตัวเองสักนิดหนึ่งว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยที่คุณกำลังฟังกวางพูดอยู่เนี่ยคุณให้คะแนนความสุขตัวเองกี่คะแนน 1 ถึง 10 คะแนน ลองพิมพ์มาค่ะ ลองพิมพ์มา แล้วเดี๋ยวกวางจะบอกนะคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขในตอนนี้ มันมีหลายเหตุผล แต่เหตุผลเหล่านั้นมันมีที่มา แต่ที่มาเหล่านั้นมันก็มีทางแก้เหมือนกัน ซึ่งจะแก้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ5 สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีความสุขนะคะ Good morning ค่ะ พี่กวางคนสวยแอนนี่ค่ะ ชื่อเล่นใบไผ่ค่ะ เข้ามาครั้งแรกค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณใบไผ่ ลองให้คะแนนความสุขตัวเองมาค่ะว่า1 ถึง 10 คุณให้คะแนนความสุขตัวเองกี่คะแนนในวันนี้ มี8มี1อ่ะมี1เจอเรื่องอะไรมาคะคนที่1คะแนน อกหักหรือเปล่าในความสัมพันธ์5คะแนนโอเคมีใครให้อีกคะตอนนี้ลองประเมินตัวเองดูจริงๆอะค่ะการที่เรา follow up ตัวเองหรือว่าการที่เราประเมินตัวเองในทุกๆวันในเรื่องของความสุขอะกวางว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะมันเหมือนกับเราจะต้องเช็คเงินในบัญชีธนาคารของเราทุกๆวันนะคะว่าวันนี้เฮ้ยเงินเรายังอยู่ดีหรือเปล่าเงินเรามันพอใช้หรือเปล่ามันเหมือนกับความสุขในชีวิตเหมือนกันอะความสุขคือพลัง ที่คุณจะเอาไปใช้ในชีวิตและเอาไปต่อสู้กับปัญหาต่างๆถ้าความสุขมันน้อยอะถามหน่อยจะเอาพลังที่ไหนไปรับมือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันเพราะชีวิตมันคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ถูกปะใครเห็นด้วยกับกวางบ้างถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นฐานของความสุขหรือมีคอของความสุขอยู่ข้างในอย่างเต็มๆอะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามกวางบอกเลยนะคุณจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างามและสวยงามที่สุดค่ะมีแต่ความเหงา <laughs> มีแต่ความเหงาเอามากอดกันทีนึงค่ะถ้ามีแต่ความเหงานะคะโอเคสาเหตุที่ทำให้คุณไม่มีความสุขเลยคือหนึ่งนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ความสุขคุณน้อยคุณอยู่ใน state ที่คุณคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นคาดหวังกับคนรักคาดหวังกับชีวิตเมื่อคาดหวังแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่สมหวังเอาซะเลยชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราจะต้องการเลยทำไมล่ะเราวางแผนว่าชีวิตเราต้องดีกว่านี้ทำไมตอนนี้มันยังไม่ได้อย่างที่เราต้องการทำไมสามีที่อยู่ด้วยกันคาดหวังว่าเขาจะดีกับเรามากกว่านี้ในตอนแต่งงานทำไมตอนนี้มันไม่เป็นแบบที่เราต้องการเราคาดหวังกับลูกกับครอบครัวกับพ่อแม่กับพี่น้องเราทำไมตอนนี้มันไม่เป็นแบบที่เราต้องการหรือแม้กระทั่งเราคาดหวังกับตัวเราเองเหมือนกันทำไมตอนนี้มันยังไม่ได้แบบที่เราต้องการและเราก็ struggle ค่ะอยู่ในความทุกข์เพราะเรามีความหวัง high expectation ไงแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดอ่ะมันต่ำกว่าสิ่งที่เราคาดหวังทีเนี้ยจริงๆแล้วอะค่ะแทนที่มันมี2อย่างนะคือ1ลดความคาดหวังลงแล้วเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วอยู่กับมันให้ได้กับอันที่2คือคุณทำยังไงก็ได้ให้ผลลัพธ์ตรงนี้มันเท่ากับสิ่งที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสุขของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ financial ของตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสุขความสัมพันธ์กับลูกกับสามีหรืออะไรก็ตามมันทำได้นะคะ มันทำได้ทีนี้คนส่วนใหญ่ที่ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะว่ามีความคาดหวังสูงแต่ action ที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์มันต่ำ ทีนี้ความคาดหวังกับผลลัพธ์มันไม่ตรงกันไงมันเลยทุกข์เพราะมันไม่ balance กันอะกวางถึงบอกว่าคุณทำให้ตรงนี้ขึ้นมาได้คุณสามารถปรับชีวิตปรับ mindset ปรับมุมมองหรือทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตคุณมันแบบ ให้ชีวิตคุณมัน achieve goal ให้ชีวิตคุณมันไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้จริงๆแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้คุณลดความคาดหวังลงไหมล่ะมันมี2ทางเลือกแค่นั้นเองไม่มีเหตุผลที่เราจะนั่งไม่มีความสุขหรือเป็นทุกข์นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตกวางรู้สึกว่าเฮ้ยกวางกำลังอยู่ในภวังค์ของความรู้สึกว่ากวางเริ่มจะแบบมีเรื่องคิดหรือเริ่มไม่มีความสุขกวางจะถามตัวเองว่ากวางจะแก้สิ่งนี้ได้ยังไงเพื่ออะไรเพื่อให้กวางมีความสุขมากขึ้นเพราะกวางไม่ยอมอยู่ในชีวิตที่แบบ ไม่มีความสุขหลายวันอะกวางรู้สึกว่าชีวิตกวาง deserve กับความสุขแล้วทุกคนก็ deserve คู่ควรกับความสุขเหมือนกันชีวิตเราเกิดมาคู่ควรกับความสุขนะคะความสุขคือ energy แล้วความสุขคือภูมิคุ้มกันที่จะทำให้คุณรับมือกับปัญหาทุกเรื่องแล้วผ่านมันไปได้แบบชาญฉลาดมากๆโอเคข้อต่อมานะคะคุณไม่มีความสุขเพราะว่าปมในใจหรือว่าแผลในอดีตไม่ว่าอดีตนั้นจะเป็นอดีตตั้งแต่เด็กปมในวัยเด็กถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมายังไงอาจจะมีข้อสงสัยในความรักของพ่อแม่ หรือปมในวัยเด็กคุณเคยถูกทำร้ายถูกทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งคุณไม่สมหวังในอะไรสักอย่างหนึ่งตอนเด็กๆหรือปมจากความรักที่ผิดหวังในอดีตเคยโดนสามีนอกใจค่ะเคยโดนเขาทำร้ายค่ะตอนนี้ยัง move on ไม่ได้ค่ะยังคิดถึงเรื่องเก่ายังวนซ้ำแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันยังหลอกหลอนมันยังทำให้เรามีความทุกข์เฮ้ยแต่วันเนี้ยเวลาเนี้ยคุณอยู่กับปัจจุบัน เวลาเนี้ยคุณอยู่กับปัจจุบัน กวางบอกเลยมันไม่มีเหตุผลที่คุณจะเอาเรื่องอดีตมาอยู่กับปัจจุบันแต่ถ้าถามว่ามันแก้ยังไงมันมีวิธีแก้ค่ะการเยียวยาปมในอดีตมีวิธีแก้แล้วทำให้คุณสามารถหลุดพ้นได้จริงๆนะคะซึ่ง เร็วๆนี้นะคะในฐานะที่กวางเรียนในเรื่องของการเยียวยาเนาะเป็นศาสตร์ของจิตบำบัดเนาะตอนกวางค่อนข้าง intense กับสิ่งนี้มากนะคะกวางเริ่มเรียนรู้และเข้าใจเริ่มจากการเรียนเพื่อรักษาตัวกวางเองก่อนเพราะกวางก็เป็นเด็กที่มีปมในวัยเด็กเยอะเหมือนกันกวางเริ่มเรียนสิ่งนี้ตั้งแต่อายุ18แล้วตอนนี้กวางก็มีเป้าหมายชัดเจนนะว่ากวางอยากเป็นนักจิตบำบัดอยากเป็นนักเยียวยาทีนี้ค่ะใน วันที่2กรกฎาคมเนี่ยนะคะกำลังจะมีคลาสที่ชื่อว่า คลาสสัมมนาสดเนาะ ซึ่งคลาสสัมมนาสดเนี่ยนะคะจะจัดโดยกวางแล้วก็พี่แจนโดยการทำ healing คือ sound healing ถ้าใครสนใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหมดพลังมานานแล้ว คุณหมดพลังมานานแล้วคุณหมด energy มานานแล้วมาเข้าสัมมนา The Recharge ค่ะมันคือ1วันที่คุณจะให้เวลากับตัวคุณเอง ในการ Recharge Energy หรือคลี่คลายปมต่างๆที่มันติดอะไรมาก็ตามกวางบอกเลยว่าใน1วันนี้นะมีทั้งศาสตร์ของ Healing Therapy และมีทั้งศาสตร์ของ Sound Healing ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการให้เวลาในการสร้างความสุขและทำงานกับตัวเองกวางรู้สึกว่าสิ่งนี้มีค่ามากเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจคุณหลุดจากปมในอดีตบางอย่างได้แล้วคุณมีพลังมากขึ้นคุณมีความสุขมากขึ้นเชื่อเถอะว่าชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นวันที่2กรกฎาคมนี้นะคะรับแค่20ท่านเท่านั้นชื่อว่า The Recharge นะถ้าอยากรู้ไปถามแอดมินได้ค่ะข้อที่3นะคะสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขคือไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการคุณต้องถามตัวเองว่าอะไรมันฉุดรั้งไม่ให้เราใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการบางคนใช้ชีวิตในแบบที่ครอบครัวต้องการบางคนใช้ชีวิตในแบบที่ มันจำเป็นต้องทำอะแต่ฉันไม่ได้อยากทำสิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอาชีพอาจจะเป็นเรื่องความฝันของคุณที่คุณอยากทำแล้วคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ วันนี้คุณต้องถามว่าแล้วอะไรหยุดคุณให้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาค้นหากันใน The Recharge The Recharge เนี่ยกวางจะพาทุกคนไปค้นหาทั้งหมดเลยนะว่าคุณหนึ่งติดในเรื่องของอะไรแล้วศาสตร์ของ Healing เนี่ยมันจะแก้ในเรื่องนั้นได้โดยตรงแล้วจบด้วย Sound Healing Therapy ซึ่ง Sound Healing Therapy เนี่ยนะคะเป็นศาสตร์บำบัดที่ตอนเนี้ย แพทย์ทั่วโลก รับรองให้สารเนี้ยสามารถรักษาแม้กระทั่งมะเร็งได้ มันคือการเปลี่ยนฮอร์โมนในร่างกายไปเล่นกับเคมีในสมอง แล้วทำให้คุณจัดการระบบเคมีในสมองคุณมันฟังก์ชันขึ้นนะเมื่อเคมีมันฟังก์ชันขึ้นนะ การมองโลกของคุณจะเปลี่ยนไปเลย คุณจะเป็นคนที่มีความสุขง่ายขึ้น อันนี้จริงๆ เพราะว่ากวางทำ sound healing มาเยอะมากนะคะ กวางรู้เลยว่าสิ่งนี้มันช่วยได้จริงๆ คลาสนี้เท่าไหร่เมื่อสักครู่มีคนถามใช่ไหมคะ 12,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมาจากไลฟ์ในวันนี้ได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ บอกแอดมินแคปหน้าจอเลยว่ากวางให้ส่วนลด 1,000 บาท 12,000 บาท คุณได้อะไร เอาง่ายๆนะ สิ่งที่คุณไป 1 วันเนี่ย ทุกคนบอกว่าคุณกวาง 1 วัน 12,000 บาท เฮ้ยสัมมนานี้ราคามันแพงไปหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ กับสิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุข มันไม่มีมูลค่าแล้วมันหาซื้อไม่ได้ แล้วกวางบอกเลยว่าในประเทศไทยมีการจัดแบบนี้น้อยมากๆ เพราะบุคลากรที่รู้ในด้านนี้น้อยมากๆ แล้วกวางไปเอาพี่แจนนะคะ พี่แจนซึ่งเป็น เรียกได้ว่าเป็น expert ของ Sound Healing อะแล้วเคยทำให้ราชวงศ์ต่างประเทศมามากมายอะ คิดดู และเซเลบริตี้อีกเยอะแยะมากมาย ที่เขาจะต้องไปหาพี่แจน แต่วันนี้พี่แจนอยากมาอยู่ใน session และสัมมนานี้ด้วย คิดว่าสัมมนานี้มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน พี่แจนคือครูของกวางนะคะในคนทำ sound healing ซึ่งกวางก็ respect แล้วก็ทำงานกับพี่แจนมาเยอะมาก เรารู้ว่าพี่แจนอะช่วยให้คุณหลุดจากภวังค์หรือหลุดกับสิ่งที่คุณ struggle อยู่ในเรื่องของความทุกข์ได้จริงๆแล้วก็มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ใจอะที่เราจะมาแชร์กันมาหาต้นตอของ ความรู้สึกที่คุณไม่มีความสุข แล้วเราจะพาคุณไปแก้สิ่งนั้น ด้วย healing therapy แล้วจบด้วย sound healing นะคะ1วันให้เวลากับตัวเอง แล้วบอกตัวเองว่าโอเค ชีวิตฉัน คู่ควรกับความสุข แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในวันที่2กรกฎาคมนะคะ รับแค่20ท่านเท่านั้นนะคะ ข้อที่4ก็คือคุณสูญเสียอะไรบางอย่างไปจากชีวิตค่ะ แล้วคุณยังไม่ยอม move on จากมัน ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนรัก สูญเสียในรูปแบบไหนก็ตาม วันนี้คนรักจากไป มีคนอื่น เขาเลือกคนอื่นเขาไม่เลือกเราหรืออะไรก็ตาม คุณอยู่ในความทุกข์ที่รู้สึกว่าคุณไร้ค่า คุณไม่มีค่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่ถูกเลือก คุณรู้สึกว่า คุณค่าในตัวคุณมันหายไป ความสุขในตัวคุณมันหายไป พลังคุณยังไม่กลับมา ตื่นมาก็ไม่มีความสุขแล้วค่ะคุณกวาง จนวันนี้ก็ยังไม่มีความสุขค่ะ ถ้าใครรู้สึกแบบนี้นะคะกวางบอกเลยว่าคลาส recharge สัมมนา1วันนี้เหมาะมากๆที่คุณจะต้องมา การมาเจอตัวกับการฟังแบบนี้ไม่เหมือนกัน วิธีที่การกวางพูดแบบนี้กวางให้ข้อมูล แต่มันไม่ได้มีเครื่องมือ ที่จะแก้คุณได้จริงๆถ้าอยากจะทำ healing จริงๆจะต้องมาเจอกัน แล้ววันนั้นเราจะต้องมานั่งทำงานด้วยกัน1วันเต็มๆนะคะโอเคใครรู้สึกว่าคุณสูญเสียความรักความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณก็ตามจะสูญเสียในรูปแบบไหนก็ตามแล้วคุณยังรู้สึกว่าคุณ move on ไม่ได้ Recharge ช่วยได้จริงๆนะคะอันนี้จริงๆกวางอยากทำเป้าหมายของชีวิตกวางเลยนะอยากที่จะทำดึงพลังของทุกคนกลับมากวางไม่ใช่คนให้พลังใครนะคะกวางไม่ใช่ผู้วิเศษกวางไม่ใช่ ซูเปอร์แมนจริงๆทุกคนมีพลังในตัวเองอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาในช่วงตลอดของการเดินทางของชีวิตอ่ะมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้พลังงานของคุณสูญหายไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่กวางทำได้ในสิ่งที่กวางเรียนมาก็คือเราไปหาเหตุของมันแล้วดึงพลังแล้วแก้สิ่งนั้นแล้วคุณจะกลับมาเป็นคนใหม่ที่มีพลังมากกว่าเดิมคุณจะตื่นเช้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ appreciate กับทุกสิ่งในชีวิตได้ง่ายมากเลยอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันดีขนาดเนี้ยลุงนี้เข้าใจเรื่องนี้ตั้งนานแล้ว นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆข้อที่5ค่ะ คุณไม่มีความสุขเพราะคุณเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเฮ้ยทำไมเพื่อน success ทำไมเพื่อนสำเร็จทำไมเพื่อนมีครอบครัวที่ดีทำไมเรายังไม่มีใครเลยอะ เฮ้ยทำไมคนนู้นเขาดูมีชีวิตที่อู้ฟู่ดูดีจังเลยเขาเที่ยวทุกเดือนเลยอะทำไมเราจะเที่ยวทีนึงมันยากจังเลยอะเฮ้ยทำไมเขาซื้อแบรนด์เนมทุกวันเลยทำไมสามีเขาเปย์จังเลยทำไมสามีเราไม่ทำแบบนั้นบ้างมันคือการเปรียบเทียบ แล้วถามว่าการอยู่ในชีวิตแบบนี้ถ้าคุณจะต้องเปรียบเทียบกับคนทุกคนในโลกใบนี้ค่ะ ชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงชีวิตเราไม่ได้เกิดมามีความสุขบนบรรทัดฐานของชีวิตคนอื่นนะคะชีวิตเราเกิดมามีความสุข ด้วยเส้นทางของเราเองทุกคนมีความสุขในเส้นทางของตัวเอง ในวันนั้นนะคะ The Recharge นะคะกวางจะพูดทั้งเรื่องเคมีในสมองวิธีการสร้างความสุขวิธีการ healing ตัวคุณเองเพื่อให้คุณจัดการกับตัวเองเป็นแล้วสามารถเอาเครื่องมือเนี่ยกลับไปทำงานกับตัวเองต่อในวันที่คุณเจอปัญหาใหม่ๆซึ่งมันคุ้มค่ามากๆแล้วจบด้วย Sound Healing กวางคิดดูว่ากวางแบบไปค้นหาพี่แจนมาได้นี่กวางรู้สึกว่ากวางแบบโห โชคดีมากที่เจอคนแบบนี้นะคะในประเทศไทยนะมันน้อยน้อยมากๆคนที่ทำ Sound Healing ได้เจ๋งขนาดนี้กวางลอง Sound Healing มาเยอะมากแต่ไม่เคยมีใครทำให้หลุดได้เหมือนที่พี่แจนทำโอเค ถ้าใครสนใจสัมมนา The Recharge นะคะ2กรกฎาคมนี้ตอนนี้จองได้นะคะเหมือนเป็นช่วง Early Bird เหมือนราคาจะลดนะ20คน20คนเท่านั้นแล้ว20คนเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆแต่บอกเลยว่าสัมมนาเนี้ยจะทรงพลังมากๆมันจะสร้างความสุขดึงพลังที่หายไปกลับมาแล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลับมาใช้ชีวิตได้เต็มศักยภาพอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ความสุขเนี่ยไม่ต้อง depend on ใครเลย คุณสามารถแก้แล้วสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง ซึ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นใน The Recharge ค่ะ โอเค 5 อย่างนี้นะคะ ลองดูว่าคุณตรงกับข้อไหนคุณไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่มีความสุข อย่าทนนั่ง แล้วบอกว่าวันนี้ฉันไม่มีความสุข แต่ถ้าคุณไม่มีความสุข คุณจะต้องหาวิธีการจัดการกับมัน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการ meditation หรือการหานักเยียวยานักจิตบำบัด หรือใครก็ตามที่สามารถที่จะช่วยคุณได้ ซึ่งศาสตร์ healing therapy หรือว่า sound healing เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่สามารถช่วยได้ ถ้าอยากรู้ลองมาเจอกัน แล้วกวางบอกเลยว่า 1 วันเนี้ย ทุกคนจะ amazing มากว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ have a nice day นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะคะกวางบอกเลยว่ามันไม่ยากนะเมื่อกี้กวางได้เห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าพูดง่ายแต่ทำยาก จริง ๆ ไม่ยากแค่คุณรู้ รู้ไหมว่าในโลกใบนี้ เวลาที่เราพูดว่าอะไรบางอย่างมันยากอะ่ะ มันยากเพราะเกิดจากเรายังไม่รู้วิธี เมื่อไหร่ที่เรารู้เราจะรู้ว่ามันไม่ยาก เหมือนกับคุณไม่รู้ว่าแบบคุณไม่เคยหัดขับรถอะ่ะ คุณจะบอกว่าเฮ้ยขับรถมันยาก แต่ถ้าคุณลองหัดขับดิสักเดือนหนึ่งอะ่ะการขับรถมันง่ายเลย หรือแม้กระทั่งทำอาหารสักอย่างหนึ่งอะ่ะ ก่อนที่คุณจะไม่รู้วิธีอะ่ะมันจะยากมาก แต่เมื่อคุณรู้วิธีแล้วคุณจะทำมันได้แบบสบายๆ มันจะไม่ยากอีกต่อไป ซึ่งในเรื่องของความสุขเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณเข้าใจคุณแก้เป็นเอาเครื่องมือที่กวางจะให้ในสัมมนาหนึ่งวันนี้ไปใช้ รับรองว่าคุณจะบอกว่าความสุขมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันนะคะใน The Recharge นะคะ 20 คน ที่กวางรับแค่ 20 คนอ่ะ เพราะกวางอยากให้กลุ่มเนี้ยส่งพลังและกวางอยากที่จะแบบส่งถึงทุกคนจริง ๆ แล้วอยากให้วันนั้นทุกคนอ่ะหลุดจากสิ่งที่ยัง struggle อยู่จริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นมาเจอกันเนาะ โอเค สวัสดีทุกคนค่ะ ขอให้วันนี้มีความสุขนะคะ Have a nice day.